สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวมาดูการซ่อมอินเวอร์เตอร์เจ้านี้นะครับ ลูกค้าบอกว่าไฟไม่เข้านะ มันจะเป็นเพราะอะไรนะครับ เป็นตัวอย่างเครื่องเสียจริงนะครับ ของช่างวิทย์เลิงทารับมานะครับ ลูกค้าบอกว่าไฟไม่เข้านะ ต้องเอา สิบสอง โวลต์มาต่อเข้าไปนะครับ สวิตช์ตำแหน่ง on นะครับ ไม่เข้านะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับทำไมไฟไม่เข้านะครับนะ ค่อนข้างฝุ่นเยอะนะครับเครื่องนี้ น่าจะไปลุยงานมาเยอะเหมือนกันนะ นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ว่าเครื่องนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ มันเสียที่จุดไหนอย่างไรนะครับนะ อินเวอร์เตอร์ หนึ่งพัน วัตต์ ไม่ใช่ S พัน นะครับ S พัน หนึ่งพัน ดับเบิลยู นะครับ ผมไม่กล้าอ่านว่าพันวัตต์นะ มันอาจจะเป็นรุ่นการค้านะครับไอ้พัน ดับเบิลยู นะ มันอาจจะไม่ใช่วัตต์ก็เป็นไปได้นะครับ ฝุ่นมันเยอะจังเลย ข้างในรุ่นนี้เป็นแบบนี้นะครับนะ นะครับ ฝุ่นเยอะจริงๆนะเนี่ย น่าจะไปลุยมาเยอะนะ โอเคนะครับ อืม ต่อไฟเข้ามามีประกายไฟแตกแปะตรงนี้นะครับ แสดงว่าในส่วนนี้ ฟิวไม่ขาดนะครับ ฟิวไม่ได้ขาดนะครับ เออ เปิดปิดดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะครับนะ ดังอีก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  สวิตช์เสียเปล่า เนี่ย สวิตช์ปิดเปิดนี่เสียเปล่า ถอดตัวนี้ออก เอาอุปกรณ์ที่มันนำไฟฟ้าได้มาต่อเข้าตรงสวิตช์นี้หน่อยสิ ไม่ได้นะครับ โอ้ย ผมถอดสายพัดลมจะบ้าตาย ไม่ใช่นะครับ อันนี้ไม่ อันนี้มันสายพัดลมเว้ย โอ้ย มีสายสวิตช์อยู่นี่ โอ้ย จะบ้าตาย เอาต่อ โอ้ย จริงๆด้วยนะครับ เป็นที่สวิตช์นะครับ เพราะสวิตช์เสียจริงๆนะเนี่ย โอเคนะครับ เป็นที่สวิตช์เสียนะ สวิตช์นี้นะครับ น่าจะฝุ่นเข้าเยอะ เดี๋ยวผมปัดฝุ่นแล้ว มาดูเอาดูอย่างนี้ก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวก่อนปัดฝุ่นนะครับนะ มิเตอร์ใช้เสียงนะครับ นะครับ ทีนี้ สวิตช์นะครับ สวิตช์อยู่ในตำแหน่ง off อยู่นะครับเดี๋ยวนี้ เสียบลงไปตรงนี้นะฮะ เห็นไหมครับ ไม่มีเสียงนะ เนี่ยบางครั้งมันได้บางครั้ง ไม่ได้แล้วทีนี้ เออบางครั้งได้บางครั้งไม่ได้ อ่ะได้แล้วนะครับ ตัวนี้ได้แล้วนะ โอ้ยสวิตช์เสียนะครับ ตัวนี้ง่ายเลยนะครับ นี่สวิตช์ต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้นะ สวิตช์ที่เครื่องนะครับ ต่อแล้วนะครับ เว้นแต่ว่ามันจะหลุดใหม่ โอ้ย หลุดอีกแล้ว อ่ะดูนะ อ่ะเป็นที่สวิตช์นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวผมดำเนินการเดี๋ยวเป่าฝุ่นก่อนแล้วมา ล้างทำความสะอาดสวิตช์กันสักหน่อย น่าจะฝุ่นเยอะแล้วล่ะ เห็นไหมครับ โอ้ยตัวนี้ง่ายเลย สามารถที่จะหามาเปลี่ยนได้ ไม่ไม่แพงด้วยนะครับ ตัวนี้สวิตช์ตัวนี้ รู้สึกว่าจะ สิบสิบบาทสิบห้าบาทอะไรเงี้ยนะไม่ไม่แพงไม่แพงสวิตช์ตัวนี้ นะครับ ไม่ใช่อะไรหรอกผมขี้เกียจไปซื้อ เพราะไปมันต้องขี่รถไปนะครับ จากสวิตช์ตัวละสิบห้าบาทยี่สิบบาทอะไรพวกนี้มันเป็นร้อยบาทเลยนะ เพราะว่ามันมีค่าน้ำมันเนี่ยแล้วก็ค่าเสียเวลาที่ผมต้องเดินทาง เพราะฉะนั้นแล้วไม่ไม่ไปฮะ ก็แค่เอาฝุ่นออกก็น่าจะโอเคนะเพื่อนนะนะครับ ร้านอะไรมันก็ กว่าจะไปถึงนะ นะครับ ไปรอคิวอีกก็นานนะครับ เดี๋ยวเรามาทำตัวนี้ก่อนดีกว่า ปัญหาเฉพาะหน้าเราเนี่ยอยู่นี่ ล้างเอาก็ได้เหมือนกันนะครับ ปัญหาของมันก็คือมันมีฝุ่นเข้านะ ฝุ่นข้างนอกมันเยอะไง ฝุ่นข้างนอกมันเยอะนะฝุ่นก็เข้ามาเนี่ยนะครับ เพราะว่าใช้งานพวกนี้ เอ่อถ้ามีฝุ่นมีอะไรเข้ามาหน่อยมันก็จะมาอุดตันในแถวสวิตช์นี่แหละครับนะ เนี่ยก็ได้ทำความสะอาดแบบนี้นะครับ ก็น่าจะโอเคครับ คิดอะไรมากเพื่อนเลยนะครับทำงานไปนะครับ ล้างสวิตช์กันสักหน่อยนะ อืมนะเห็นไหมครับ เป็นดำๆเหมือนในนะ <laughs> นะครับ มันก็เป็นแบบนี้แหละนะครับนะ บางทีบางครั้งเนี่ยเปลี่ยนสวิตช์เนี่ยโอ้เดินทางมันมันไกลเพื่อนร้านอะไรมันไกล ยิ่งไม่มีร้านอะไรนะยิ่งแย่เลยนะครับนะ บางที่มันไม่มีร้านอะไรนะบ้านบ้านเพื่อนบาง บางคนนี่มันไม่มีอะไรเลยนะครับนะ ทั้งตัวอำเภอไม่มีร้านขายอะไรอิเล็กทรอนิกส์เลยนี่ก็แย่นะครับนะไม่รู้จะไปซื้อยังไง พอดีบางครั้งบางทีเราอยู่ตามหมู่บ้านไงครับ มันห่างไกลจากร้านอะไรห้ากิโลสิบกิโลเงี้ยนะ มันก็เดินทางไปลำบากนะครับ ขนาดขี่รถทางยังลำบากเลยจะไปเดินทางมันยิ่งจะลำบาก นะครับ ฉีดน้ำยาใส่แบบนี้ก็ล้างๆหน่อยก็น่าจะโอเคนะครับ เอาขูดๆหน่อยนะ เนี่ยเหลี่ยมมากๆแล้วครับเนี่ยซื้อใหม่แล้วเท่ากับเทียบเท่าซื้อใหม่เลยเนี่ย นะครับง่ายครับตัวนี้ง่ายหน่อยนะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าผมไม่ซื้อสวิตช์เนี่ยผมต้องใช้เวลาอย่างน้อยนี่ก็เป็น อาจจะเป็นชั่วโมงนะครับกว่าจะได้กลับมาดำเนินการ ซ่อมแซมหน่อยนะครับ เนี่ยถ้าเกิดว่าผมล้างอย่างนี้ผมก็ไปต่อได้ เห็นไหมครับ หรือว่าเพื่อนอาจจะถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ไปซื้อสวิตช์ ก็ซื้อมาไว้หลายตัวนะครับแต่ในกรณีของ เพื่อนๆที่ไม่ได้เปิดร้านซ่อมแล้วจะซื้อมาไว้หลายตัวทำไมล่ะทีนี้ เฮ้ยทำไมมันใส่ยากเนาะ <laughs> ว่ากันไปนะครับ มันใส่ยากว่ะ <laughs> นะ ทีนี้ไอเนี่ยนะครับเพื่อนๆอยากจะให้มันดีดดึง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 ดีหน่อยก็ดึงดึงสปริงตัวนี้มันออกมาหน่อยนะครับ สปริงตรงนี้นะ นี่ นี่ออกมาอีกสักหน่อยนึงนะครับ ทีนี้ก็ประกอบครับประกอบ อ๋อ ทีนี้ก็เออประกอบครับประกอบมันจะหลุดวะเนี่ยฮะ ไม่น่าจะหลุดนะน่าจะได้มั้งเนี่ยอุ้ยหลุด โอ้หลุดเลยนะครับเนี่ย พยายามดูแล้วเนี่ยประกอบเข้าไปยังหลุดเลยนะครับเนี่ย สปริงมันหลุดนะเพื่อน นี่ขนาดนี้ยังเป็นอุปสรรคในการทำงานนะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมโอ้ยสปริงแล้วมันหลุดแล้วมันมาดันตัวนี้ไง นี่ครับตัวนี้ยังใจเย็นหน่อยนะเพื่อนนะ คือผมนี่ค่อนข้างใจร้อนนะครับ จริงๆเราต้องใช้ปากคีบนะไอ้มาทำตรงนี้นะ ไม่มีไม่เป็นไรครับ ขี้เกียจหานะครับขี้เกียจหา เออ นะครับเพื่อนก็ดูผมประกอบสวิตช์โอ้นะครับตัวนี้มัน มันงานง่ายนะครับซื้อมาใส่ใหม่ก็ง่ายนะครับถ้ามีแล้วก็ง่ายนะครับแต่ถ้าไม่มีละยากนะครับมันต้องไปนะ เดินทางนะครับ ได้แล้วมั้งนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ทำงานได้ยังนะครับ โอ้ได้แล้วนะครับนะได้แล้ว โอเคครับได้นะครับ ทีนี้มันตัวนี้มันสั่นๆหน่อยนะครับนะสั่นๆพัดลมมันสั่นนะมันน่าจะ น่าจะน้ำมันมันแห้ง นะครับน้ำมันในพัดลมมันแห้งๆไปนะครับเอาออกมาปัดฝุ่นทำความสะอาดให้ลูกค้าหน่อยเห็นไหมฝุ่นมันเยอะหน่อยนะครับเห็นไหม ครับนี่ก็ปัดปัดฝุ่นทำความสะอาดนะเอาแปรงๆอะไรมาปัดแล้วก็ฉีดน้ำยาลงไปตรงนี้ นะครับนะปัดฝุ่นออกก่อนนะครับปัดฝุ่นออก เดี๋ยวลืมนะครับ มีใยแมงมุมอะไรด้วย แล้วทีนี้นี่ไอ้ตรงนี้ก็จะฉีดน้ำยาโซแนกนี่แหละใส่เข้าไปนะครับ เพื่อเป็นการหล่อลื่นนะครับ เนี่ยมันมันจะแห้งอยู่ข้างในแบบเนี้ย ฉีดเข้าไปสักเล็กน้อยก็พอนะครับ เล็กน้อยเล็กน้อยไม่ไม่ต้องเยอะนะ แค่นี้พอแล้วนะครับ ตัวนี้ปิดเข้ามา เอามันจะไม่หลุดลุ่ยหรอช่างหัวมัน ใส่เข้าไป โอ้ยยิงกับมันไม่ค่อยได้นะงานพวกนี้ เพราะงานมันเยอะครับนะ มันมีแค่นี้หลักใหญ่ใจความมัน นะครับจบแล้วนะครับนี่กระดาษมันก็ไม่หลุดแล้วเพราะว่าตัวนี้มันบังอยู่มันทับอยู่นะครับ เห็นไหมครับเพื่อน อาการไฟไม่เข้าก็มันจะเสร็จแล้วนะครับเนี่ย เนี่ยปัดฝุ่นด้วยเนี่ยครับเห็นไหมครับฝุ่นมันเข้ามันตรงนี้นะครับเพื่อนนะ ถ้าเห็นแล้วปัดเลยเดี๋ยวมันลืมนะครับเดี๋ยวมันลืมเดี๋ยวมันลืม แปรงไม่ค่อยดีไป <laughs> เอาปัดดีๆแล้วกัน ดีๆแล้วกัน สวิตช์นะครับ ใส่กับคืนเข้าไปตรงเดิมนะแล้วประกอบเข้าไปนะครับเดี๋ยวมาลองไฟกันอีกทีนึง อ่ะโอเคนะครับเนี่ยแค่นี้เนี่ยนะโอ้ย แค่นี้ละ โอ้ยอ่าโอเคนะครับเดี๋ยวทีนี้เราปรับปัดเป่าๆฝุ่นหน่อยก็ไปละพวกฝุ่นพวกนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวผมประกอบแล้วทีนี้ ถึงจะเอาหลอดไฟเอาอะไรมาลองดูนะ โอ้โหเฮ้ยมันเห็นมันแน่นปะ โอ้โห ตัวนี้ก็อย่าเพิ่งขันให้มันแน่นแล้วกัน นะครับประกอบเข้าไปนะครับพูดง่ายๆก็คือประกอบเข้าไปนะครับเพื่อนนะ จะจบแล้วนะครับเนี่ย โอเคนะจบเนาะ จบดีกว่า โอเคนะครับเดี๋ยวผมประกอบนะครับ ลูกค้าไปใช้ในที่ที่มันมีฝุ่นเยอะนะครับมันก็เลยเป็นในลักษณะดังกล่าวนี่นะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นในนี้ มันเยอะ น่าจะไปใช้กับ ที่ที่นาที่นาที่เถียงนานี่นะ โอเคนะครับเครื่องใช้งานได้ช่างวิทย์เลิงทาก็ซ่อมเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ STK ดี ซี สิบสอง ทู เอ ซี สองร้อยยี่สิบ วี รุ่น S พัน พัน ดับเบิลยู โอเคนะครับจากไปเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ ไปแล้วนะครับพัดลมก็ล้างแล้วดีแล้ว สวัสดีครับ